ใช่แล้วที่หนึ่งที่หนึ่งดอกอะ ไอสี่ขีดทีมน้ำเงินโปแล้วก็หนึ่งดอกที่หนึ่งโป ต่างคนต่างโปอะที่หนึ่งอะ โคตรน่าเบื่อเลยเออ โปล็อกด้วยที่มันเจ็บ นี่โอ้โห ทำเหี้ยอะไรกันอยู่วะทีมเดี๋ยวส่งไปแบนหน่อย หมดลมเล่นเลยพีบี กำลังถ่ายไว้อยู่ครับ อุ้ม ตอนนี้อัดคลิปไว้อยู่เนี่ย มายิงทำไม อ้วนผิวอะไรดี จะเอ๋ โอ้ย โปล็อกเลยกระโดดสูงด้วยโอ้ยตอนแรกตั้งใจว่าจะถ่ายสี่ขีดนะทีมเงินอะแล้วตอนนี้ไอ้ที่หนึ่งแดงมาจากไหนไม่รู้อ้าวเศษขนาดนั้น โบด้วยกันเลย